สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้กลับมาพบกับคุณครูออยในวันอาทิตย์อีกเช่นเคยนะลูกนะสำหรับวันอาทิตย์นะคะ เราเรียนออนไลน์ แล้วพบกับครูออยในรายวิชาอะไรนะลูก ในรายวิชาอะไรคะ พบกับครูออยในรายวิชาวิทยาศาสตร์นะลูกนะสำหรับสัปดาห์ที่แล้วนะคะ เราทบทวนเกี่ยวกับหน่วยการเรียนรู้ที่ 4 ใช่ไหมลูก ซึ่งมีชื่อเรื่องว่าร่างกายของเรานะคะ วันนี้ครูออยก็ยังคงจะทบทวนในเรื่องร่างกายของเรา เพราะว่าสัปดาห์ที่แล้วทำแบบทดสอบไปแล้ว 5 ข้อใช่ไหมลูก สัปดาห์นี้ก็อีก 5 ข้อ โดยจะเป็นในส่วนของข้อที่ 6 และไปจนถึงข้อที่ 10 นะคะสำหรับเนื้อหาจากสัปดาห์ที่แล้วนะลูก เราสามารถสรุปได้ว่าร่างกายของเราก็คือตัวเราเองนะคะ ประกอบด้วยอวัยวะต่างๆ ที่เราสังเกตได้ด้วยตา ซึ่งเป็นอวัยวะภายนอกนะลูกนะ ไม่ว่าจะเป็นศีรษะ ตา หู จมูก ปาก มือและแขน ขาและเท้านะลูกนะ ซึ่งอวัยวะแต่ละประเภทแต่ละส่วน เขาก็จะมีลักษณะที่แตกต่างกันออกไปใช่ไหมลูก และที่สำคัญคือหน้าที่ของเขาก็แตกต่างกันใช่ไหมคะ เดี๋ยวเรามาดูในสไลด์นี้ ซึ่งเป็นสไลด์สรุปจากสัปดาห์ที่แล้วใช่ไหมลูก เพื่อเป็นการทบทวนความจำของเรานะคะ โดยเรานะลูกนะ ตัวเรานะคะ ตัวมนุษย์เรานะลูกนะ มีตาสองตา คือมีซ้ายกับขวาใช่ไหมลูก โดยตาของเราคือใช้อะไรคะ ใช้ในการมองดูสิ่งต่างๆนะลูกนะ ถัดจากนั้นเรามีหูสองหูหรือสองข้างใช่ไหมลูก ซึ่งหูใช้ในการรับฟังเสียงนะคะ จากหูคือส่วนที่อยู่ตรงกลางใบหน้าคือจมูก โดยมีรูปร่างลักษณะคล้ายผลชมพู่ใช่ไหมลูก และจมูกใช้ในการหายใจกับอะไรคะ กับดมกลิ่นนะคะ ถัดมาเรามีปากหนึ่งปาก เป็นอวัยวะภายนอกนะลูกนะ โดยปากก็คือเราใช้ในการพูดคุยสื่อสารกันใช่ไหมลูก นอกจากนี้เราใช้ปากในการรับประทานอาหารหรือการกินนั่นเองค่ะ ถัดจากนั้นเรามีมือ มือเรามีสองมือเอาไว้จับถือทำงานทั่วไปใช่ไหมคะ มือก็คือมีหน้าที่ในการหยิบจับสิ่งของ และนอกจากนี้ยังมีแขนใช่ไหมลูก ก็คือในช่วยในการทรงตัวพยุงตัวรับน้ำหนักตัวใช่ไหมคะ และเรายังมีขาและเท้าสองข้าง ใช้ในการเดิน การวิ่ง การกระโดด และรับน้ำหนักตัว สำคัญคือเรามีสมอง สมองของเราจะอยู่ภายในนี้นะลูกนะ แต่หน้าที่สำคัญของสมองคืออะไรเด็กๆจำได้ไหมลูก หน้าที่ของสมองคือควบคุมการทำงานส่วนต่างๆของร่างกายนะคะ เราจะต้องดูแลสมองเราจะเห็นว่าบางคนดื่มแบรนด์กินอาหารบำรุงสมองนะลูกไม่ว่าจะเป็นวัยเด็กวัยกลางคนหรือวัย ที่เป็นวัยชรานะคะ ต่างต้องการบำรุงสมองของตัวเอง เพื่อที่จะให้สมองนั้นควบคุมการทำงานของระบบต่างๆในร่างกาย ให้เราเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ไม่มีส่วนไหนบกพร่องนะลูกนะ ถัดมานะคะเราจะมาดูวิธีในการดูแลรักษาความสะอาดอวัยวะต่างๆของร่างกายนะลูกนะ จะเห็นได้ว่าในเรื่องนี้สัปดาห์ที่แล้วครูออยก็พูดใช่ไหมลูก ซึ่งเป็นเรื่องสำคัญเพราะว่าอยากให้เด็กๆทุกคนนะคะ ปฏิบัติได้ถูกต้อง ครูออยอาจจะไม่ได้พูดครบทุกส่วน แต่จะยกตัวอย่างในส่วนสำคัญสำคัญนะลูกนะ ยกตัวอย่างเช่นตา การดูแลรักษาความสะอาดตา เราก็จะใช้สำลีหรือใช้ผ้าสะอาดในการเช็ดรอบเปลือกตาของเราเบาๆนะคะ เน้นว่าเบาๆนะลูก ถัดจากนั้นเป็นส่วนของหูกับจมูกนะคะ จะสังเกตว่าเราไม่ควรใช้ของแข็งแย่เข้าไปในรูหูกับรูจมูกนะลูกนะ ถ้าเราอยากทำความสะอาด ยกตัวอย่างของหูก่อน เราก็จะใช้ผ้า ค่อยๆซับ ค่อยๆเช็ดหลังจากที่เราอาบน้ำหรือเราว่ายน้ำ แต่ถ้าเป็นจมูกนะลูกนะ เราก็จะอาจจะใช้คัตเติ้ลบัดสำลีเล็กๆนะลูก ค่อยๆมาเช็ดรอบๆจมูกเราหรือภายในบริเวณแถวๆนี้นะลูกนะ ถัดมาเป็นเรื่องของปากและฟัน เราจำเป็นจะต้องแปรงฟันอย่างน้อยวันละกี่ครั้งคะน้องป.1 วันละ2ครั้ง ถ้าเป็นเวลาที่เรามาโรงเรียน จะพบว่าเราต้องแปรง3ครั้งใช่ไหมลูก มีตอนเช้าตื่นนอน ตอนกลางวันหลังจากทานอาหารกลางวันเสร็จใช่ไหมคะ ซึ่งครูออยกับครูเอี่ยวพานักเรียนแปรงใช่ไหมลูก และนอกจากนี้ที่บ้านนักเรียนก็แปรงก่อนนอนใช่ไหมคะ ใครที่สามารถปฏิบัติได้ตามนี้เด็กๆ จะเป็นเด็กที่ฟันไม่ผุเลยนะลูก ฟันเด็กๆจะสวยมากเลยนะคะ ฝากเรื่องนี้กับเด็กๆด้วยนะลูกนะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำข้อสอบกันเลยเนาะลูกเนาะ เพราะว่าเนื้อหาก็เหมือนกับสัปดาห์ที่แล้ว อยู่กับชีวิตประจำวันของเรา ซึ่งเราพบเจออยู่ทุกวัน คุ้นเคยปฏิบัติอยู่ทุกวัน ใครอยากจะเขียนตัวเลือกก็เหมือนเดิมค่ะ เตรียมมาเขียน ใครไม่อยากเขียนอยากเก็บคำตอบไว้ในใจ แล้วตรวจไปทีละข้อ นับคะแนนไปทีละข้อได้เลยนะคะ เพียงแต่ว่าเด็กดีต้องเป็นเด็กซื่อสัตย์นะลูกนะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ อ่ะวันนี้เราจะเริ่มที่ข้อที่ 6 กันนะลูกนะ ก่อนอื่นเลยโจทย์ข้อที่ 6 ถามว่า ข้อใดกล่าวถึงวิธีในการดูแลรักษาความสะอาดของอวัยวะได้ถูกที่สุด 1. หูต้องใช้ของแข็งแคะหู จากนั้นล้างน้ำให้สะอาด แล้วก็ใช้ผ้าเช็ดให้แห้ง 2. ศีรษะต้องใช้ยาสระผม ล้างด้วยน้ำสะอาดแล้วก็ใช้ผ้าเช็ดให้แห้ง ปากและฟันใช้แปรงสีฟันในการทำความสะอาดฟัน แต่ว่าไม่ต้องเช็ดปาก ข้อไหนถูกต้องที่สุดลูก ข้อ 1 หูต้องใช้ของแข็งในการแคะผิดใช่ไหม ไม่ต้องอ่านต่อข้อ 1 ผิดเนาะ เพราะฉะนั้นข้อ 2 กับข้อ 3 ให้นักเรียนเลือกครูออยนับ1ถึง10 ค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 และ 10 สำหรับข้อที่กล่าวถึงวิธีในการดูแลรักษาความสะอาดของอวัยวะได้ถูกต้องที่สุดก็คือข้อที่ 2 นะ ซึ่งเขาบอกว่าศีรษะก็คือส่วนนี้นะลูกนะ ต้องใช้ยาสระผมทำไมต้องใช้ลูกก็เพราะว่ามันมีผมเกิดขึ้นบริเวณนี้ หลังจากที่เราสระผมแล้ว เราก็ต้องล้างด้วยน้ำสะอาดใช่ไหมลูก และยังไม่พอค่ะ ต้องใช้ผ้าเช็ดให้ผมเราแห้งนะลูกนะ เพราะฉะนั้นคำตอบที่ถูกต้องคือข้อ 2 นะคะนะลูกนะ ถัดมาข้อที่ 7 ค่ะ หลังจากที่เราอาบน้ำหรือว่ายน้ำเสร็จ เราจะมีวิธีในการทำความสะอาดหูอย่างไร ก่อนที่จะทำข้อสอบครูออยก็เน้นย้ำไปแล้วนะลูกนะ ข้อ 1 ปล่อยทิ้งไว้เลย เดี๋ยวก็แห้งเอง ข้อ 2 ใช้ผ้าเช็ดให้แห้ง และข้อ 3 เอาของแข็งแคะน้ำในหูให้มันไหลออกมาเอง หลังจากที่เราอาบน้ำเสร็จหรือว่ายน้ำเสร็จ เราจะมีวิธีไหนในการทำความสะอาดหูของเราลูก 1. ปล่อยทิ้งไว้เดี๋ยวก็แห้ง 2. ใช้ผ้าเช็ดให้แห้ง 3. ใช้ของแข็งแคะน้ำในหูครูออยนับ1ถึง10 ให้น้องป.1 นะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 และ 10 สำหรับวิธีในการทำความสะอาดหู หลังจากที่เราอาบน้ำหรือเราว่ายน้ำเสร็จนะลูกคำตอบที่ถูกต้องคือหมายเลข 2 นะคะ มีข้อความว่าใช้ผ้าเช็ดให้แห้งนะลูกนะ ซึ่งการที่เราใช้ผ้าเช็ดให้แห้งนะคะ ก็เพื่อว่าไม่ให้น้ำเข้าไปในรูหูให้ลึกไปมากกว่านี้นะลูกนะ แล้วก็เป็นการทำความสะอาดบริเวณรอบๆใบหูของเราด้วย ซึ่งเป็นคำตอบในข้อที่ 2 นะคะ ถูกต้อง แต่ถ้าเป็นในส่วนของข้อที่ 1 ปล่อยให้ทิ้งไว้แล้วให้แห้งเองไม่แนะนำ และข้อที่ 3 ยิ่งไม่แนะนำ เพราะว่าเอาของแข็งแคะเข้าไปในหูนะคะ เพราะฉะนั้นข้อ 7 ตอบหมายเลข 2 นะลูกนะ ถัดมาข้อที่ 8 ค่ะ การกระทำในข้อใด เป็นอันตรายต่อจมูกของเรา 1. สูดดมกลิ่นของดอกมะลิ 2. สั่งน้ำมูกเบาๆ 3. อยู่ในที่ที่ฝุ่นมากๆ ข้อไหนลูกอันตรายสำหรับจมูกของเรา 1. สูดดมกลิ่นของดอกมะลิ 2. สั่งน้ำมูกเบาๆ และ 3. อยู่ในที่ที่ฝุ่นมากๆ ข้อนี้ง่ายนะคะครูออยนับ 1-5 ได้ไหมลูก นับถึง 5 เนาะ 1 2 3 4 และ 5 สำหรับการกระทำที่เป็นอันตรายต่อจมูกของเรานะคะ คือตัวเลือกที่ 3 ก็คือการไปอยู่ในที่ที่มีฝุ่นมากๆ ซึ่งจะเกิดอะไรขึ้นหลังจากที่เราไปอยู่ในที่ที่ฝุ่นมากๆนะคะ หลังจากฝุ่นเข้าสู่ร่างกาย โดยการที่เราสูดดมผ่านรูจมูก เราอาจจะเกิดจมูกอักเสบได้นะลูกนะนะคะ ซึ่งข้อนี้เป็นอันตรายต่อจมูกของเรามาก ข้อ 8 ตอบหมายเลข 3 นะลูกนะ ไปต่อข้อที่ 9 กันเลยค่ะสำหรับข้อที่ 9 นะลูกนะ ข้อใดเป็นการกระทำที่ป้องกันอันตรายที่อาจจะเกิดกับอวัยวะได้ถูกต้อง 1. ใช้มือขยี้ตาแรงๆ 2. ใช้ฟันกัดหรือเคี้ยวสิ่งของที่แข็งมากๆ 3. ใช้สบู่ล้างมือทุกครั้งก่อนหรือหลังรับประทานอาหาร เด็กๆคิดว่าข้อไหนลูกที่เป็นการกระทำเพื่อป้องกันอันตรายที่อาจเกิดขึ้นกับอวัยวะต่างๆของร่างกายเรา 1. ใช้มือขยี้ตาแรงๆ 2. ใช้ฟันกัดหรือเคี้ยวสิ่งของที่แข็งมากๆ และข้อ 3 ใช้สบู่ล้างมือทุกครั้งก่อนที่เราจะรับประทานอาหาร ล้างทั้งก่อนและหลังที่เราจะรับประทานอาหารนะลูกนะ เด็กๆคิดว่าข้อไหนคะครูออยนับ1ถึง10ค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 และ ไปดูเฉลยกันเลยนะคะสำหรับการป้องกันอันตรายที่จะเกิดกับอวัยวะของเราคำตอบที่ถูกคือหมายเลข 3 นะลูกนะ ซึ่งเป็นคำตอบว่าเราใช้สบู่ในการล้างมือทุกครั้งก่อนและหลังรับประทานอาหารนะคะ ส่วนข้อ 1 กับข้อ 2 เป็นสิ่งที่ห้ามที่สุดเลย ซึ่งขยี้ตาแรงๆ แล้วก็กัดของที่แข็งมากๆ เป็นสิ่งที่ต้องห้ามนะคะเด็กๆ และข้อสุดท้ายข้อที่ 10 โจทย์ถามว่า การกระทำหรือการดูแลรักษาตาที่ถูกวิธีคือข้อใดลูก 1. วาดภาพกลางสนามที่มีแสงแดดจ้าๆเลย 2. นั่งทำการบ้านในที่ที่มีแสงสว่างเพียงพอ และข้อ 3 อ่านหนังสือในขณะที่เรือกำลังแล่นด้วยความเร็ว ข้อไหนนะลูก เป็นการดูแลรักษาตาของเราได้ถูกวิธี ตาตรงนี้นะคะ ได้ถูกวิธี 1. วาดภาพกลางสนามที่มีแสงแดดจ้า 2. ทำการบ้านในที่ที่มีแสงสว่างเพียงพอ และข้อ 3 อ่านหนังสือในเรือที่กำลังแล่นด้วยความเร็ว ข้อนี้ง่ายมากเลยเพราะครูออยได้ย้ำไปในคลิปสัปดาห์ที่แล้วใช่ไหมคะ ว่าการที่เราจะปฏิบัติในการดูแลรักษาตาของเรานั้น เราจะต้องอ่านหนังสือในที่ที่เป็นแบบไหนลูกแบบไหนคะ นับ 1-5 ก็พอเนาะข้อนี้เนาะ 1 2 3 4 และ 5 สำหรับการดูแลรักษาตาที่ถูกต้องตามวิธีนะคะ เราจะปฏิบัติตามข้อที่ 2 ก็คือทำการบ้านในที่ที่มีแสงสว่างเพียงพอนะลูกนะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับ 5 ข้อของวันนี้ ข้อ 6 ถึงข้อ 10 มีใครไม่ผิดเลยมีไหมลูก มีใครได้เต็ม 5 ไหมคะ ถ้ามีเด็กๆปรบมือให้ตัวเองดังๆเลยค่ะ ซึ่งถือว่าเรานะลูกเรียนผ่านมาแล้ว แล้วก็มาวิเคราะห์แล้วก็ทำแบบทดสอบได้เต็มนะลูกนะ และอย่าลืมว่าสัปดาห์ที่แล้วได้เท่าไหร่ ลองเอาคะแนนมารวมกัน ใครได้ 10 ปรบมือให้ตัวเองดังๆอีกครั้งหนึ่ง เพราะว่าเก่งจริงๆ เก่งจริงๆ ส่วนใครนะลูกที่ยังได้ 6 หรือคะแนนต่ำกว่า 6 นะคะ เด็กๆนะลูกจะต้องขยันให้มากกว่านี้นะลูกนะ จะต้องฝึกฝนทบทวนบทเรียนนะลูก เพราะว่าการที่เราฝึกฝนทบทวนบทเรียนบ่อยๆ เราก็จะกลายเป็นเด็กที่เรียนเก่งได้นะลูกนะสำหรับคลิปวิดีโอหน้าสัปดาห์หน้านั้นครูออยจะมาให้ความรู้พาเด็กๆทำแบบทดสอบในหน่วยการเรียนรู้ที่เท่าไหร่นั้น เด็กๆติดตามด้วยนะลูกนะ แล้วกลับมาพบกับคุณครูออยได้ใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ